พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ในพิธีบรรพชาสามเณร ห้าร้อย รูป ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปด นาฬิกา ตามเวลาสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ที่วิหารมายาเทวี สวนลุมพินี ได้มีพิธีบรรพชาสามเณร ห้าร้อย รูป ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ นายสุวพงศ์สิริสอน เอกอัครราชทูต ณ กรุงกาฐมัณฑุ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้พระราชโพธิวิเทศวัชรสุธี เจ้าวาดวัดไทยลุมพินี รองหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล พระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย และพระเถระคณะสงฆ์สามนิกาย เถรวาท มหายาน และวัชรยาน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง